ร้านคนชงคนปรุง เป็นร้านอาหารไทยสไตล์ Comfort Food อยู่ย่านอินทามระครับ ด้วยความใส่ใจในการคัดสรรวัตถุดิบ เราจะเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพและสดใหม่เสมอทำให้ได้รับรางวัลมิชลินบิบกูร์มองด์ปี 2020 ถึง 2023 ครับ สวัสดีครับ ผมบอยกฤษพลพลาผลเจ้าของร้านคนชงคนปรุงครับ เมนูแรกที่ภูมิใจนำเสนอนะครับ คือเมนูต้มบ๊วยกระเทียมดองหมูสับซดน้ำซุปร้อนๆคล่องคอ หอมกลิ่นบ๊วยดองนะครับ และตัดรสด้วยกระเทียมดอง พร้อมหมูสับปั้นก้อนที่เราหมักมาอย่างดีนะครับทำให้ได้น้ำซุปที่กลมกล่อมครบรสเป็นเมนู comfort food ที่ทานแล้วสดชื่นทีเดียวเลยครับ เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูต้มกะหล่ำปลีเห็ดหอมกระดูกแก้วครับเราต้มกะหล่ำปลีตุ๋นข้ามคืนในน้ำซุปกระดูกหมูนะครับที่เคี่ยวจนเข้าเนื้อพร้อมกับใส่เห็ดหอมดอกโตๆเข้าไปนะครับกระดูกหมูเปื่อยนุ่มละลายในปากทีเดียวเลยครับเมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูพะโล้หมูสามชั้นไข่เค็มครับเราต้มหมูสามชั้นชิ้นใหญ่ตุ๋นจนเนื้อนุ่มนะครับด้วยเครื่องพะโล้เข้มข้น ตัดรสด้วยไข่เค็มหอมๆมันๆจากสุราษฎร์ธานีครับเป็นเมนูที่ทุกคนคุ้นเคยที่ปรุงรสด้วยวัตถุดิบคุณภาพครับ เมนูต่อไปครับ เมนูข้าวไข่นุ่มกุนเชียงครับ เราผัดไข่เนื้อนุ่ม ผัดกับไชโป๊หอมๆคลุกเคล้าซอสโฮมเมดสูตรพิเศษของทางร้านครับ โปะหน้าด้วยกุนเชียงเยาวราช ราดบนข้าวสวยร้อนๆ เมนูสุดท้ายที่อยากนำเสนอคือเมนูบะหมี่ฮ่องกงผัดกะเพรากุ้งครับบะหมี่ฮ่องกงผัดกับพริกกระเทียมและซอสกระเพราของทางร้าน เสิร์ฟพร้อมกับกุ้งตัวโตๆจะได้รสชาติที่เผ็ดร้อนจัดจ้านเข้มข้นในจานนี้เลยครับ ถ้ามีโอกาสอยากให้มาลิ้มลองร้านคนชงคนปรุงร้านอาหารไทยสไตล์ comfort food กันนะครับ